ข้อที่สิบเจ็ดนะครับเป็นข้อสอบของสมาคมคณิตศาสตร์เหมือนกันนะครับเขาต้องการเปลี่ยนจาก ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด ฐานอะไร ฐานสิบนะครับให้กลายเป็นระบบฐานสองนะครับให้กลายเป็นระบบฐานสอง อ่า ยี่สิบเอ็ด นะครับฐานสิบทำให้กลายเป็นฐานสอง อ่าจะหาตัวเลขในช่องสี่เหลี่ยมนี้นะครับเหมือนเดิมที่เคยบอกว่าถ้าเราต้องการเปลี่ยนจากฐานสิบให้กลายเป็นฐานใดๆต้องเอาไปหารนะครับฉะนั้นครูก็ตั้งเลยนะครับเอายี่สิบเอ็ดนะครับครูหารด้วยอะไรหารด้วยสองนะเพราะต้องการเปลี่ยนเป็นตัวเลขฐานสอง สอง หนึ่ง สอง นะครับสองหารหนึ่งได้ไหมสองหารหนึ่งไม่ได้ใส่ศูนย์เศษเท่าไหร่ เศษหนึ่ง อ่ะดูต่อนะครับเอาสองหารต่ออีกนะครับสอง ห้า สิบเศษเท่าไหร่เอ่ยเศษศูนย์เอาสองหารต่อนะครับสอง สอง สี่ เศษ หนึ่ง สอง หนึ่ง สองเศษเท่าไหร่เศษศูนย์ โอเคเรียบร้อยนะครับ ดูเหมือนเดิมให้เราดูจากอะไร ดูจากข้างล่างขึ้นไปข้างบนและดูจากเศษถูกไหมฉะนั้นก็จะกลายเป็นหนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่งฐานอะไรฐานสองนะครับ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่งฐานสองข้อนี้ก็เลยตอบข้อข้อหนึ่งนะครับ